สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเกม Kenka Banchou ใน part ที่สองกัน แล้ว มาต่อจาก part แรกนะครับ คือเราชนะไอหัวหน้าห้องนะ ไม่ใช่ดิ ไอตัวที่ top ของห้องได้แล้วนะ โอ้โหเสียงดังลดก่อน โอเคประมาณนี้ วันนี้เราจะมาทำอะไรก็คือเราจะ กดอะไรเนี่ยอ๋อนี่ เรียกค่าทักทายนะ แต่คนนี้เรายังไม่ได้เก็บ เก็บเข็มกัดเลยนะ ต้องเก็บก่อน โอ้โหวืดหลายบัตรมาก จับ จับทุ่มทุ่มทุ่มไม่ได้ นี่ แล้วก็ตามด้วยถ้าไม่ตาย โอ้โห โอ้ดื้อครับดื้อ โดนตุ๋ยท้อง เมื่อกี้คือท่าพิเศษนะ นี่นม โอเคเรามาดูดีกว่าเราอยู่ห้องได้หมดยัง อันนี้ได้แล้ว อันนี้ก็ได้ละ เราทักทายโอ้เราไปเดินชนมันนะโอ้ยโอ้แต้มลดเลยกดผิด โอ้ <coughs> เผื่อกดผิดไม่ได้นะ แต่ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่าเราชนะได้ง่ายมาก อ๋ออันนี้ได้เสื้อนะไม่ก็ของรางวัลสักอย่าง ต่อไป ออกไปดีกว่า เราค่อยเก็บทีละห้องนะตอนนี้ยังไม่ค่อยเดี๋ยวค่อยหาทำหาห้อง A ก่อน ห้อง A ห้อง A ห้องน้ำหรือเปล่าอ๋อนี่ โย่ ตามล่าห้อง A นะครับ อืม ชนะง่ายได้มาก พักคูลดาวน์ของ skill กัน นี่คือเราอยู่ในห้องน้ำนะ เก็บนม อ๋อนี่ อันนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนท่าพิเศษติดกับตัวนะครับ อันนี้พวกห้อง E เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ไปทีละขั้นตอน อันนี้ห้อง D เราสามารถเปลี่ยนเป็น skill ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ถ้ากดสามเหลี่ยมก็คือมันจะมีการโจมตีแบบแปลกๆออกมานะ ซึ่งมันจะมีแสงอะไรแปลกๆออกมาด้วย ถ้าเราไปเปลี่ยนได้ ก็คือที่เรา เล็งเมื่อกี้ ปล่อยเลเซอร์ยิงอัดเมื่อกี้นั่นแหละ อันนี้เจอแล้ว ไอ้เจ้าสองตัวนี้อ๋อห้อง A นี่นะ มา ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห รีบจัด ไอ้ตัวนี้ เล่นเอาเรา เกือบหมดเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวค่อยครับที่เหลืออ๋อนี่ไง ขึ้นมาอย่างนึงละ เดี๋ยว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 ค่อยเดี๋ยวค่อยนึงนึงนึง ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน นั่นแหละ เดี๋ยวมันต้องไปต่อยกับมันใหม่นะ ถ้าไม่รีบเก็บเดี๋ยวมันจะหนีไป อ่า มีสองคนก็ ไม่หวั่นนะครับ เพราะว่าเราเก่งอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้โดน โดนทีเผลอสุดๆไปเลย เก็บบล็อกเด้งแล้ว ถ้า ได้ของเยอะแล้ว นี่ไปข้างนอกดีกว่า อืม ใครวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่คือจะไปบวกกับบอสเหรอ โอ้โห โอ้โห อยู่ปีไหน ตัวละครดูเท่เหมือนกันนะครับ อ่าเราจะไปไหนกันดีเออ ตามหาห้อง A ก่อนนะ วันนี้ห้อง A ตัวหนึ่ง สองตัวเลยนะ เดี๋ยวจะเข้าแบบเดี๋ยวจะไปห้องพยาบาลนะครับสัตว์อีกสักสองสามตัว เพราะเหมือนเราจะไม่ไหวนะ <laughs> ถ้าสู้ต่อไปแบบไม่มีไม่มีรีเลือดคือเราตายแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลบลบลบ โดนสตันไปพอดีเมื่อกี้ เอ้ย level up แล้ว ต่อไปผมจะอัพไอ้เจ้า ตัว เอาเลือดดีกว่าเอ้ยไม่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 เลือดเอาไว้ทีหลังนะ อืม เก็บเก็บก่อนเก็บเก็บก่อน เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีก่อน ไอ้นี่เป็นสีผมนะครับแต่เรายังไม่อยากเปลี่ยนไอ้ เหมือนคล้ายๆขวดนมเมื่อกี้มันคือที่เป็นสีผม ของเต็มเลยเนี่ย ดื่มนมดื่มนม เพิ่มเลือดหรือมันจะรีเลือดนะ ยิลลี่ เนี่ยเห็นไหมมันจะรีเลือดนะ อ่านั่งพักสักแป๊บนึงก่อน แล้วกดนั่งพัก ไม่ใช่ไม่ใช่กระโดด นั่นแหละ อืม แบบนี้ก็กว้างกว้างนะเป็นเกม Open World แบบขนาดใหญ่อยู่นะ ก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็พอพอเรื่องนะ เราไปทางนู้นดีกว่า นักกีฬา ห้อง A นี่ห้อง E ตามหาห้อง A นะ อืม แต่ตอนนี้เราน่าจะโทรเรียกเพื่อนได้แล้วแหละ ลองโทรเจ้านี่ไง มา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 เป็นเพื่อนกัน เออแค่นี้แหละ แล้วก็รอนะมาละมาละเนี่ย นี่เราสามารถเล่นเป็นตัวมาได้นะแต่ไม่เป็นไรหรอกเราเล่นตัวนี้แหละ ตามหาห้อง A กันครับ พวกไหนโอปีสอง ปีสองนี่คือว่าเก่งนะ ขึ้นไปสระว่ายน้ำดีกว่าไม่ได้ไงตำรวจ แปลกจากโรงเรียนเป็นตำรวจ มาแล้ว มีไหมห้อง A มันจะเป็นพวกปีสามอยู่นะส่วนใหญ่ก็นี่โอ้ปีสาม เดี๋ยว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 โอ้ตายละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดด เล่นน้ำหน่อย เอ๊ะ เพิ่ม ที่นี่ไม่น่าจะมีนะครับ โอ้มีมีสาม ออกไปดีกว่า น่าจะอยู่ ในห้องนั้นผมก็เคลียร์แล้ว อยู่ไหนอีกวะคิดก่อน น่าจะอยู่ข้างนอกโรงเรียนนะครับแต่ เราไม่เดี๋ยวเราค่อยไปอีกทีนึงนะ เราจะไป กลับห้องก่อน อ๋อมี quest ละไป quest ดีกว่า ได้ได้ได้ เหมือนจะไอ้พวกนั้นจะบ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อตัวนี้เนี่ย ตัวที่ริวชันกับบอสนะครับ ที่ห้องคุณคุณเลย อย่าบอกนะว่า น้อง ชัดเลยครับปีหนึ่ง มาแล้ว ไอ้เจ้าผมตัวนี้มันมันหมาป่าเลยนะ อ๋อตัวนี้ก็มาพอดี ตัวหัวโจกของปีหนึ่งนะครับ ห้อง A แต่ตอนนี้เราเป็นละ ไม่ดิเรายังไม่ได้เป็นเราต้องเหมือนจะโค่นตัวนี้ด้วยนะถึงจะเป็นได้ ตอนนี้ปีหนึ่งกำลังชิงอำนาจกันอยู่ ผมว่าได้สู้แน่นอน สิบสองคือสิบห้า คือเราคุมได้สิบสองใช่ไหมมันคุมได้สิบห้าหรือเปล่าใช่ปะ หรืออะไรยังไงไม่รู้ช่างมันเถอะครับ เป็นว่างั้นเราก็จะสู้มันอยู่แล้วโอ้โห มันเก่งกันนะโอ้ เราจะรอดไหมน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอดูก่อนนะ เราคุมได้สิบเจ็ดคนนับเราด้วยเป็นสิบหก เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูห้องเอก่อน นี่ห้องเอที่เราคุมนะครับก็จะมี นี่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  มีเจ้าตัวนี้หนึ่งคน นี่คือตัวเรา นี่เอจะบอกนี่สิบเก้ายี่สิบมา โอ๊ยนี่ขึ้นไปบนโต๊ะทำไม โดนใส่ไปยัง อึดมากอะ โอ้ดูเลือด ถ้าเราโดนมันต่อยน่าจะน่าจะไม่ไหว หมัดเรามันสั้นเกินอะ นี่ครับท่า skill พิเศษ นี่โดนไป นี่โดน ชั่วชั่ว มันจะอึดไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบ ไม่ได้แอมไม่ได้แอม โอ้ อึดมาก แต่เราก็สู้ได้อยู่ แต่มันอึดจริงๆอะ ถ้าเราโดนดอกหนึ่งเราน่าจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ปึ๊บ โอ้โหบล็อกทันอยู่ดีดีแล้วถ้ามันแรงมาก ขนาดขนาดป้องกันนะเนี่ยยังโดน damage เลย ถ้าเราโดนไปนี่เราน่าจะน็อกเลยนะ ถีบเข้าลูกเดียวคือ ไปหวันเลย นี่เลย จบแบบสวยๆนะ โอ้โหว้าวว้าวว้าว นี่ อุ้ย นั่นไงว่าแล้วอุ้ย ยังดีนะที่เราไม่ตาย จบยังจบยัง ไม่จบนี่ท่าสวย ท่าเดิมเลยพิชา โอ้โหไอตัวนี้เก่งว่ะถ้าโดนสักถ้าโดนโดนเต็มๆนี่เราไม่ไหวแน่ครับ อ๋อสุดท้ายเสมอกันครับเพราะว่า ในไงมันคงเสมอเพราะว่าถ้าผมไม่บล็อกนี่คือก็แพ้นะ ถ้าเล่นโหมดยากไอ้ตัวนี้แบบชนะยากมากแน่นอน อึ้งกันอึ้งกันเสมอกันนะผลคือเสมอกันนะ เราอยู่ในห้องพยาบาล พยาบาล พยาบาลนี่จะให้ค่าต่างๆด้วยนะ เกี่ยวกับหัวใจนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับหัวใจความรักนะ มันคือหัวใจเต้นแบบเปอร์เซ็นต์เต้นเร็วของหัวใจนะครับ มันจะไม่เหนื่อยง่ายประมาณนั้น ถ้ามาหาบ่อยๆ เราตื่นแล้ว เราจะไฟดีกว่า จะคุยอะไรสักอย่างแล้วก็เข้าใจกันอยู่บ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งที่เก่งเลยล่ะ เก่งมากเลยแหละ เก่งกว่าเราแล้วตอนนั้น คือเขาเก่งกว่าเราแน่นอนตอนนี้ เราต้องไปปั้นตัวละครกัน แต่จะได้มาเป็นพวกหรือไม่ เดี๋ยวดูกัน เมื่อกี้ไม่ขึ้นแถบสีทองก็ไม่น่าจะได้นะ ลองดูก่อน อ๋อไม่ได้ เรานี่เราลองมาดู คุณหมอนะ ป้าจะคุยไม่ได้ เราต้องไปบาดเจ็บก่อนถึงค่อยมาได้พี่ เดี๋ยวไว้ทีหลัง ไปกันก่อน อ่า มี quest พอดี แต่เราเอาไว้ก่อน เดี๋ยว เฮ้ย ห้อง เอ เกือบลืม อ่า ความนับถือเราเริ่มเยอะแล้วนะครับ เลยมันครึ่งแบบเปอร์เซ็นต์มันใกล้ชิดกับนายฝั่งตัวนั้นมากขึ้น อ่า ดูมาดูมาดูเพื่อนเราสู้นะว่าสู้ได้โอเคเปล่า โอเคนะถือว่าโอเคนะ ยังไงยังไง โอ้ เดี๋ยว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  เสียเลือดฟรีไม่ได้นะ งั้นเราต้องจัดการเนี่ยว่าเสียเวลา ไว้ อุ๊ย เดี๋ยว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  นี่เนี่ย รับแต้ม ไปไป quest เลยดีกว่า ไป quest quest อยู่ตรงเหรอ พื้นที่ที่เรายึดได้นะ นั่งสุมหัวกับไอ้ขนมปัง อันนี้คือมันไล่รายชื่อ นักเรียนนะครับ เท่าที่ผมจำได้เพราะว่าผมเคยตั้งชื่อตัวละครนี่แหละ เลยผมเคยเห็นเนี่ย มันเล่าเกี่ยวกับตัวละครต่างๆที่แบบตอนนี้คุมห้องไหนเนี่ยมาละ ห้อง B เจ้าจุดๆๆอะไรวะเนี่ย ห้อง C ตอนนี้แต่ละคนแบ่งเป็น อำนาจแต่ละห้องแล้วนะครับ คือห้องเรานี่คือตัวเรา ไม่ดิห้องเราคือมีสองคน เรากับไอตัว ผมทองนะเอ ผมเหมือนหมาป่า ในห้อง E ดูไม่ทันนะมันมีห้อง E ด้วยห้อง E นี่จะเจ๋งสุด ผ่านไปหนึ่งเดือน ซึ่งไม่ได้เรียนอะไรเลยครับ เดี๋ยวเรามาปรับแต่งเอตัวนี้กันก่อน ถ้า skill การชกต่อย มาได้ละอันหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องอะไรมากเพราะผมก็พอเดาออกอยู่ เราสามารถเปลี่ยนท่าไม้ตายตัวละครเราได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ท่าที่มีก็มีแค่ตัวเดียวนะ ไอ้เจ้าหัวโขกนี่ แต่เราต้องอัพอันนี้ให้เต็มก่อน แต่ตอนนี้อัพเต็มก็คือก็ถือว่าพอพอได้พอวัดได้นะ ค่อยอัพทีละตัวไปเรื่อย นี่นี่นี่ท่านี้โหดมาก อันนี้คือท่าทางนะ นี่จกกระเป๋าแล้วเอากอดเอวดีกว่ากอดอกกอดอกไม่ใช่กอดเอวดิ ถ้าทางการเดิน เอาเหมือนเดิมแหละ โอเคพอโอเค อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ทักทายนะครับแบบนี้แหละส่วนอันนี้ โอ้โห หกสูง มาอันนี้คือ skill ต่างๆที่เราเก็บมาได้นะ ตอนนี้ยังไม่ไม่มีอะไรนะเพราะเราเก็บไม่ได้เยอะ เอาเป็นว่าเอาออกไปก่อน ออกมาแล้ว save ไปก่อน โอเค วันนี้เราจะไปไหนกันดีเอ่ย อืม quest จะโผล่เรื่อยๆนะ อันนี้คือที่ไหนวะ อ๋อ เป็นเขตของโรงเรียนหญิงนะ แต่ก็ไม่มี quest อะไร แล้วก็กลับดีกว่า เออโทษโทษโทษ ไม่ได้ตั้งใจจะชนนะครับ คือเกมมันมันทำให้ชนเอง เราไปไหนดีวะ พี่ว่าไปโรงเรียนก่อนแล้วกัน อ่า นี่ไง ตัวนี้ถือว่าเก่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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  ตัวเมื่อกี้ถือว่าเก่งเลยนะครับ ถึงจะเป็นน้องดีก็เถอะ ถึงจะเป็นตัวประกอบแต่ก็เก่ง ใช่ เก่งมากเลย เหมือนยามเลย ทำตัวเหมือนยามนะครับ เราจะไป เรียนกันเลย แต่ไม่มี quest เรียนให้ ถ้าคุยอะไรกันเอ่ย ผมอาจจะทำซับนะ ถ้าขยัน ถ้าผมขยันทำซับโอเค ไปหาห้อง B สามตัว จัดการห้อง B สักสามคนนะครับ ถึงจะ quest จะขึ้น แล้วก็เริ่มเลย เราไม่ต้องใช้เพื่อนหรอก เราเราคนเดียวพอละ เพื่อนค่อยให้มาตอนที่เราโดนลุมนะครับ แบบลุมสักประมาณสามสี่คนค่อย เพราะว่าไม่งั้นเราจะเสียเลือดไปฟรี แล้วเราต้อง ยืมแรงเพื่อนด้วย เกมมันต้องให้เราทำกันครับ นี่โอ้เดี๋ยวไม่ลอง combo ใหม่ครับ combo นี้ได้ไหม โอ้ combo นี้ช้าเกินไป ปึ๊บ combo ไม่ติดอะ นี่แต่แรงนะแต่แรงอยู่ น่าจะเป็น combo คู่กับไอ้นั้นนะถึงจะโอเคถึงจะแบบประสานกันได้ combo เดียวไม่น่าจะไหว เพราะว่าตัวละครอีกฝั่งศัตรูตกก่อนไง เอาห้อง E ไปได้ไงวะเนี่ย เราค่อยเราเก็บห้อง B อย่างเดียว ทำไมห้อง E มันเยอะจังวะไม่อันนี้ไม่ใช่ห้อง B หรอเนี่ย ผมมาผิดห้องเปล่าวะ อ๋อมาผิดห้องจริงด้วย อันนี้ห้อง B เมื่อกี้ห้อง C นะ ทำไมห้อง C มีห้อง E จังวะ เราคนเดียวก็ได้นะครับ โอ้ยเดี๋ยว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 มีคนใช้มีคนใช้ นี่แน่ สไลด์สไลด์เตะ นี่โอ้ย จับทุ่มอีก ถีบขาคู่ เป็นตัวละคร ปึ๊บ เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ โอ้โห นี่แหละ เกะกะเกะกะเกะกะ ได้ตัวแล้ว เพื่อจะขึ้นได้ยัง ผมจัดไปสามตัวแล้วนะ ห้อง B มันจะเป็น quest ได้แล้วแหละ ต้องไปหาที่ไหนสักที่หนึ่งนะ นี่ก็โอเคเอาไว้ก่อน ออกได้ละ เดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลังนะครับห้อง B ที่เหลือ ออกไปข้างนอกก่อน อ่าได้ quest ห้อง B เราห้อง A นี่คือเราก็เคลียร์อยู่พอสมควรนะ แต่ก็คือยังไม่ได้เป็นหัวโจกนะ คือหัวโจกมีสองสองสามคนสี่คนเลยนับไอหัวขนมปังด้วยกับไอหัวแดง แล้วก็ผมทอง สารท้าจากห้อง B นะครับ ใช่เลยนั่นไง อันนี้ลูกก็จะห้อง B แน่นอน นานไง มาแล้วอ๋อนี่ไงครับ เขาคือใครกัน ตัวละครหลักแน่นอนครับหน้าตาแบบนี้ ชัดเลยครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้คือหัวหน้าห้องบี นั่นไงจดหมายจากใคร จากขนมปังนะ โอเคก็ part นี้ก็เอาไว้แค่เท่านี้นะครับ part หน้าก็ค่อยมาต่อกันใหม่นะครับ part หน้าก็น่าจะ ได้เจอกับไอ้เจ้า หัวโจกห้องบีนะ ดูจากนี้นะครับไอ้อาจารย์ นี่คืออาจารย์นะ ถ้าหัวโจกห้องบีนี่ก็ ก็ต้องทำ quest อีกสักสองสามแล้ว ถึงจะได้เจอ ไม่รู้กันว่าเราคุมได้กี่ตัวแล้วครับเราได้ยี่สิบเอ็ดตัวจากสามร้อยนะ แต่มันก็เริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ต้องเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกัน